ครับผมอันนี้เป็นช่างนะครับเป็นช่างมาถ่ายน้ำมันเครื่อง นะครับโอ้ยลองตรงนี้นะฮะ ถ่ายน้ำมันเครื่องตรงนี้นะครับนี่ครับช่างใหญ่ครับ ช่างใหญ่มาซ่อม นะครับโคโรล่านะครับ <laughs> ไม่ใช่โคโรล่านะครับ ฮอนด้า ก็เรียกว่า CBR นะครับ วิธีง่ายคือ นี่ครับเตรียม <coughs> กุญแจที่ ไหนนะ ก็ ขยับตามนี้นะ เอา นะ เล็กๆให้มันไหลให้หมดนะ ใส่ทั้งหมด โอเคนะครับ เป็น Honda CBR 150 R นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับแค่นี้นะ อันนี้ นะครับ สักหน่อยก็เครื่องจะดังนะครับก็เลย ถ่ายน้ำมันเครื่องตรงกลาง ถ่ายสักหน่อยนะครับผม ต้องให้หมดให้หมดนะครับ ครับเราจะใช้ น้ำมันเครื่อง4จังหวะนะครับของ Honda นะครับมาใส่ Honda CBR นะครับ คันนี้นะครับหลังจากที่เราถ่าย น้ำมันออกมาแล้วนะ เราถ่ายมาหมดแล้วนะครับน้ำมันเครื่อง นะครับนี่ช่างใหญ่เราอยู่นี่นะฮะช่างใหญ่ ครับ ช่างใหญ่ของเรานี่ครับน้ำมันเครื่องที่เราถ่ายเราก็เป็นอย่างนี้ฮะ สีเป็นอย่างนี้ ถ่ายออกมานะครับ นะตอนนี้เราจะใส่นี่นะ ดูให้พอดีนะครับ ใส่ น้ำมันเครื่องกลับเข้าไปเหมือนเดิม ใส่จุกนี้นะฮะ มันจะลึกนิดนึงควรจะใส่ อย่างนี้นะครับ ก็ ขันน็อต ข้างล่างให้เข้าที่นะฮะ โอเค ครับ อย่าให้ปีนเกลียวนะครับ เสร็จแล้วเอานี่นะฮะหมุน ครับนี่ฮะจอดแล้วเราหมุนขั้นตอนต่อไปหมุนตรงนี้ครับ โอเคครับ เสร็จแล้วอันดับแค่นี้ก่อน เพราะเราทำมือเดียวนะครับผม นะครับนี่ขออภัยนะฮะทำมือเดียวนะครับผมก็เลยต้องถือกล้องมือหนึ่งนะครับ เรา เจาะรูพอเข้าได้ในกรณีที่ไม่ใช่กรวยนะฮะ อันนี้เราถ่ายน้ำมันเก่าออกแล้วนะครับ อันนี้เราก็ ใส่ เรียกว่า ข้างล่างเราอุดเรียบร้อยแล้วนะครับเอาคืนเข้าเหมือนเดิมใส่กุญแจนี้นะครับ แต่แต่ละเบอร์ต่างกันนะนี่ฝายังเปิดอยู่นะครับ ฝาเปิดตรงนี้นะฮะ เราก็จะใส่อย่างนี้นะครับ อย่าให้หกนะฮะ นะครับผมใส่อย่างนี้นะครับผม อย่างนี้ไปได้เลยนะ กรณีที่ ไม่ได้มีกลวยรองนะต้องระวังนะครับนี่ฮะค่อยๆไป อย่าให้ล้นเพราะอันนี้1 ลิตรนะครับ1 ลิตร นี่นะดูน้ำของใหม่ๆนะฮะจะไม่ดำเท่าไหร่นะครับ ดูที่เราถ่ายมาจะออกดำๆนะครับ แต่ว่า อันนี้ใช้ของ Honda นะครับตรงรุ่นเลยนะฮะ เป็น Protect Go นะครับ นะถ่ายเข้าไปถึงจะถ่ายออกเลยนะ นี่นะ ยกให้เห็นหน่อยนะครับ ก็ประมาณอย่างนี้แต่อย่างนี้มันจะเสี่ยงในการหกนะฮะ ควรจะเอาไปใกล้ๆอย่างนี้นะ อย่าคว่ำสูงมากไปเราจะ ล้นนะครับ นี่ครับนี่ครับถ่ายแล้วนะครับ นะครับจนกว่าจะหมดนะฮะ วิธีเจาะคือ สาธิตก่อนนะ ควรจะเจาะเป็นอย่างนี้นะถึงจะดีนะแนวนี้นะฮะ มันจะไม่หกนะครับถ้าเจาะทั้งหมดถ้าเจาะให้เต็มปากมันจะ ล้นนะครับเพราะฉะนั้นควรเจาะอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ อย่างนี้โอเคนะฮะ ค่อยๆค่อยๆ เอียงองศาไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าน้ำ จะหมดนะครับหนึ่งจังหวะนั่นใช้หมดเลยนะครับ1 ลิตรนะฮะ4 จังหวะ ดูด้วยนะครับว่าแต่ละเครื่องใช้น้ำมัน 0.8 ลิตร หรือว่า 1.0 ลิตรนะครับ คันนี้นะครับ Honda CBR 150 R เขาเรียกว่ารุ่นทวงหนี้นะครับ รุ่น 2545 นะครับ อันนี้ก็จะ 20 ปีแล้วนะ อีก 2 ปีก็จะครบ 20 ปีแล้วคันนี้นะ ผมเป็นมือที่ 4 นะครับ ใช้เมื่อปีมาตั้งแต่ปี 57 นะครับ ตอนนี้ก็ 6 ปีละ สิงหา 12 สิงหาครบ6 ปีพอดีนะนี่ฮะ เห็นไหมฮะ อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ซ้ายก็ต้องความอย่างนี้ไปเลยนะฮะนี่ฮะ นี่นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ เห็นไหมแทบจะไม่ย้อยออกเลยนะครับ แทบจะไม่ล้นออกเลย นะครับ เอาละฮะ เอาให้หมดเลยนะครับ นี่ฮะหมดแล้วฮะ นี่ครับผมแทบจะไม่เหลือเลยนะฮะ ขอไปทำมือเดียวกันลักษณะนี้นะครับ นี่ฮะ หมดแล้วนะครับ หมดเลยนะครับอย่างนี้นะฮะ เห็นนะ หมดเลยนะฮะ โอเคนะฮะโอเค นี่ครับอันนี้น้ำมันเครื่องเก่าน้ำมันเครื่องใหม่ โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็จะ ใส่จุกยางอันนี้นะครับ เวลานั้นก็กดอย่างนี้ก่อนให้มันลงฮะ โอลิงฮะ นี่โอลิงทำมือเดียวนะขออภัย นะครับมาจาก จันทบุรีนะครับผมรุ่นนี้วัยรุ่นสร้างตัว โอเคฮะเนี่ยดันให้ต่ำแล้วนะ นี่ครับผม แล้วก็อย่างนี้ แต่ละรุ่น ไอ้นี่จะไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ว่าจะเปิดตรงไหนนะครับอันนี้ Honda CBR 150 R ถ้าเป็น 150 R จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็หมุนไปนะครับจะให้เป็นเกลียวนะฮะ ตั้ง กับเกลียวให้ดีฮะเนี่ยตึงพอตึงนะฮะ พอตึงนะ ก็ยังไม่พอต้องใช้ครีมตัวนี้เลยนะครับ ลักษณะนี้นะครับ เนี่ย นี่ฮะ พอตึงแล้วนะครับตอนนี้ก็ เรามาสตาร์ทเครื่องกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ให้ดูตรงนี้ไปก่อนนะฮะ เสร็จแล้วนะครับสตาร์ทเครื่อง เอาละฮะ โอเคนะครับสักพักหนึ่งฮะ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับผม อาทิตย์จันทบุรีครับ